One Day Trip สัมผัสวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ณชุมชนตำบลบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา หากคุณกำลังมองหาทริปใกล้ตัวเมืองที่ทั้งสะดวกและน่าตื่นเต้น ชุมชนตำบลบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา เริ่มต้นวันใหม่ด้วยบรรยากาศริมแม่น้ำที่เทมารีนบางคล้า เทมารีนบางคล้า ที่พักและคาเฟ่สุดเก๋ริมแม่น้ำบางปะกง เหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันท่องเที่ยวด้วยความสดชื่น ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม สถานที่แรกที่ควรเยือนคือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สถานที่สำคัญที่ชาวบางคล้านับถือมาอย่างช้านาน การที่ได้มาสักการะที่นี่จะช่วยเพิ่มพลังบวกและเสริมสิริมงคลให้กับการเดินทางตลอดวันของคุณ ต่อจากนั้นแวะเยี่ยมชมวัดแจ้ง วัดที่มีท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่ และพระอุโบสถอันงดงาม ซึ่งผสมผสานศิลปะไทยและจีนเข้าไว้ได้อย่างลงตัว แม้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ก่อสร้าง แต่ตามคำบอกเล่า วัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่หนึ่ง ในช่วงที่พระองค์นำทัพไปตีเมืองเขมร ที่นี่เป็นจุดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแห่ง สถูปเจดีย์พระเจ้าตากสินมหาราชที่บริเวณปากน้ำโจ้โล้เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงชัยชนะในยุทธการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงนำทัพไทยต่อต้านพม่า เป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญและปัญญาในการกอบกู้อิสรภาพ วัดโพบางคล้าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี นอกจากจะมีพระวิหารที่งดงามและเก่าแก่แล้ว ที่นี่ยังเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงค้างคาวแม่ไก่ ซึ่งเป็นค้างคาวพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นจุดที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติและสถาปัตยกรรมโบราณ หลังจากเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ การแวะพักที่พาสเทลคาเฟ่ คาเฟ่ยอดฮิตริมแม่น้ำบางปะกง แต่ทำให้คุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริงกับบรรยากาศสบายๆ พร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยๆ อาหารและเครื่องดื่มที่อร่อยในราคาที่เป็นมิตร จะทำให้วันของคุณสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น หากคุณมาเที่ยวชุมชนตำบลบางคล้าแล้ว ไม่ได้ลองชิมอาหารโบราณที่ขึ้นชื่ออย่างแห่กึ่นนึ่งผักกาดตากแห้งและข้าวหยก เขาว่ามาไม่ถึงที่แห่งนี้ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวที่แห่งนี้ อย่าลืมแวะลองชิมอาหารเหล่านี้ดูนะครับ ปิดท้ายทริปด้วยการแวะซื้อของฝากจากผลิตภัณฑ์ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดหรือตะกร้าที่ทำมืออย่างปราณีต หรือหากใครชื่นชอบขนมหวาน ร้านตั้งเส้งจัวก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาด การเลือกซื้อขนมจากร้านนี้ จะทำให้ทริปนี้ของคุณจบลงอย่างน่าประทับใจ